ครับมาในหน้าที่สิบสี่นะครับหน้าที่สิบสี่ก็คือหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสาม คำถามนำนะครับ ชีววิทยาสำคัญต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้เรากำลังอยู่ในหัวข้อ ชีววิทยากับการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับก็คือเราจะเอาความรู้เกี่ยวกับชีววิทยานั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษย์ให้เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับหรือให้เกิดประโยชน์ต่อโลกของเราอย่างไรได้บ้างนะครับ อ่า นะครับถ้าเราดูรูปในภาพ ภาพที่หนึ่งขีดสิบนะครับ ภาพที่หนึ่งขีดสิบจะเห็นว่า ภาพนี้เป็นภาพที่ชื่อว่าขนุนไพศาลทักษิณนะครับ ซึ่งเป็นขนุนที่มีการอนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์พันธุ์ตามโครงการพระราชพระราชดำรินะครับตามโครงการพระราชดำริ นะครับเราใช้เราก็เอาความรู้ทางชีววิทยานะครับมาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์พืชมามาใช้ในการอนุรักษ์พันธุ์พืชนะครับเพราะพืชพันธุ์บางชนิดนั้นสร้างรายได้แล้วก็มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บรักษาพันธุ์พืชเหล่านี้ไว้นะครับการใช้ความรู้ทางชีววิทยามาเก็บรักษาพันธุ์พืชเหล่านี้ไว้ก็จะทำให้เราได้ประโยชน์ในทางเศรษฐกิจเพื่อเอามาใช้ในในในการบริโภคนะครับในครัวเรือนหรือไม่กระทั่งหรือแม้กระทั่งการนำผลิตภัณฑ์ส่งออกไปขายในต่างประเทศนะครับ หรือการนำเอาความรู้นะครับมาศึกษานะครับศึกษา เพื่อ ศึกษาเรื่องของการต้านทานโรคแล้วก็แมลงนะครับ ทำให้พืชสามารถ เราทำให้เราสามารถป้องกันพันธุ์พืชนะครับจากพวกวัชพืชจากพวกแมลงนะครับต่างๆได้นะครับ ทีนี้มารู้จักคำว่า เทคโนโลยีชีวภาพกันบ้างนะครับ อะไรคือเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ อ่า หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำคำนี้นะครับคำว่าเทคโนโลยีชีวภาพเทคโนโลยีชีวภาพก็คือเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งนะครับในปัจจุบันที่ ที่เอาความรู้ทางชีววิทยานะครับมาใช้ เอาความรู้ทาง ชีววิทยาหรือแม้กระทั่งแม้แม้กระทั่งวิทยาศาสตร์แขนงอื่นๆนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตนั่นเอง นะครับอย่างเช่นการทำปุ๋ยชีวภาพนะครับการตัดต่อการตัดต่อทางพันธุกรรมของพืชการปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับการโคลนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อการปักชำการเพาะเมล็ดอะไรหลายอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต นะครับที่ทำให้เกิดประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตนะครับอ่ะ เราจะเรียกว่าวิชาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีชีวภาพมีประโยชน์อย่างมากในทางไม่ว่าจะเป็นในทางการแพทย์การเกษตรนะครับ ที่สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตแล้วก็ที่สามารถนำไปรักษาอาการต่างๆนะครับอาการต่างๆโรคร้ายต่างๆนะครับได้นะครับหรือว่าเอามาทำผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของยานะครับได้นั่นเอง